สีสันสุดสัปดาห์พาไปรวบตึงเก็บช็อต unseen ของเหล่าซุปตาในงานเปิดวิกบิ๊กสาม PanoDrama ซอกแซกไปถึงห้องแต่งตัวได้เรื่องฮามาฝากแฟนๆรายการสีสันบันเทิงเพียบ ทั้งอารมณ์วิดวิวของพระเอกหมากปริญจากละครต้นรักริมรั้ว
ครับผมก็ของเราก็จะเป็นแนวเนี้ยบๆนะครับผมจากละคร สวัสดีครับดิว
ว้าว เฮ้ยทำไมตอนเห็นคลิปไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ
บทสัมภาษณ์ของเหล่านักแสดงละครอันโกะกลรักสตรอเบอรี่ก็แซ่บเวอร์ไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะดีเจบุ๊กโกะที่ออกตัวเสียงดังภาคภูมิใจว่าเรื่องนี้ได้เปลี่ยน character อยากให้แฟนๆรอติดตามชมให้ได้ค่ะ
บุโกะอยู่ฝั่งฝั่งเป็นนางร้ายค่ะ ครั้งก็จะเป็นการพลิก character นะคะ จากได้เป็นตุ๊ดตลอดก็จะเป็นเกย์จากได้เป็นตุ๊ดตลอดก็จะเป็นเกย์ค่ะ ก็จะดูก็จะดูแมนขึ้นไงค่ะ
ฝากละครมาดามดันที่จำลองเหตุจี๊ดของคนวงการบันเทิง มาถ่ายทอดเป็นความสุขให้แฟนๆผ่านหน้าจอ ก็เผ็ดร้อนตั้งแต่ยังไม่มีคิว on air เพราะตัวแม่เอ้ยตัวเอกอย่างมาดามพุชชี่และเจเมียง เขาก็เหม็นใส่กันทุกวินาทีเลยค่ะ
อ๋อครับสองคนนี้
เอออย่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
บังกล้องค่ะ
สัมภาษณ์ครับ
ฮะ
สัมภาษณ์ก่อนครับครับ
อืม
ครับอ๋อออกสื่อเขาจะรักกันครับแบบนี้ฮะ ใช่ครับ
และถ้าจะให้พูดถึงความทุ่มทุนงานนี้ขอยกให้เป็นของพระเอกอาร์ตพศุตม์ที่ไม่ได้ห่วงหล่อว่าใส่สูทเนี้ยบคลุกฝุ่นเอาตัวแนบพื้นเพื่อถ่ายภาพเท่ๆให้พระเอกรุ่นน้องเพชรกฤษช่างภาพกิติมศักดิ์กับนายแบบจำเป็นสนุกกับ backdrop สัมภาษณ์ของรายการสีสันบันเทิงกันใหญ่เห็นผลงานแล้วพูดเลยว่าไม่เสียที่ที่พี่เขาลงทุนขนาดนั้น
เขาเพิ่งเคยเห็นป้ายครับ มาครั้งแรก มาครั้งแรกฮะ ตื่นเต้น
ครั้งแรกตื่นเต้นครับเด็กใหม่ครับเด็กใหม่ก็เลยเห็นป้ายใหญ่ๆไม่ได้ครับก็เลยให้ให้พี่อาร์ตถ่ายรูปให้ครับ
เรื่องของเด็กขี้เหอะเอ้ยพระเอกเพชรกฤษยังไม่จบหลังจากถอดสูทหล่อที่ใส่เดินพรมร่วมขบวนกับเพื่อนๆ The Sixth Sense ซีซั่นสองมาสวมชุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตาม character ในละครแสงดาวกลางใจจากซีรีส์ชุดลูกไม้ของพ่อหนุ่มเพชรก็ inner แรงให้เพื่อนซี้ท็อปจรนเสียวสันหลังว่าแบบนี้
ผมกรมป่าไม้ครับกรมป่าไม้ป่าไม้เดียวกันป่าไม้เดียวกันครับ เฮ้ยไปไหนมานี่
เฮ้ย ไม่ไม่
มานี่
คือต่อไปนี้นะครับ สบายละ ป่าไม้เดียวกัน ไปทางนี้ สาวๆทางนี้
เออ อย่านี่ครับเขาเล่ห์เหลี่ยมเขาเยอะครับอย่างน้อยผมก็ เป็นป่าไม้แต่ผมก็รักทุกคนครับ
ปิดท้ายกับแก๊งร็อกสตาร์จากละครรักสุดฤทธิ์ผู้จัดคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์นำทีมนักแสดงเจมส์จิรายุ พันช์วรการและบีมกวี ฝนขอบตาดำใส่ชุดหนัง keep character พระเอกอิทธิฤทธิ์ขาวแว้นออกมาจากละครใครเห็นแต่ภาพนิ่งคงไม่รู้ว่ากว่าจะออกมาเทซ่าได้ขนาดนี้นักแสดงเขาเกือบแตกคอกันเลยนะคะ
ไงอ่ะเอางี้ใช่ไหม
พี่บีมคิดไง พร้อมยังพร้อมยัง
พี่โยยพี่คิดด้วย
เมื่อกี้พี่บีมคิดดูก่อนดิ ดูก่อนดิพี่บีมคิดเมื่อกี้
ล็อกล็อกชาวล็อกต้อง
นี่
ล็อก
มาพร้อมกัน
สองคนก็ได้ไปเลย พร้อมกัน รักสุดฤทธิ์รักสุดฤทธิ์ลงมือ ลงมือ ลงมือ รักสุดฤทธิ์ นะเมื่อกี้พี่บีมเมื่อกี้พี่บีมคิดจริงๆนะเมื่อกี้
แต่พี่ไม่ได้ไขว้ขาแต่พี่ไม่ได้ไขว้ขา
พูดตามตรงนะคอนเซ็ปต์วันนี้คือ ทั้ง
นะครับ
ทั้งภาคทั้งภาค